พอคิดแล้วจั่งซี้ คันเพิ่นมาเข้าอีหลี
ค่ะ
อั่น
ครับ
บ่เป็นตัวเพิ่นมาดอก แต่ว่าในความรู้สึกนี่เป็นคือเสียงเพิ่นบอกจั่งซี้
อืมคล้ายๆปู่ศิลามาบอก
อืม
แม่น
กระซิบนี่บ่ครับ
แม่น
อืมก็มาเข้าฝันอีหลี
แต่ว่า ในความรู้สึกนี่เป็นปู่ศิลาแม่นบ่
แม่น เพราะว่ารู้สึกว่าในใจก็นับถือเพิ่นจั่งซี้แหมจ้ะ
ครับ
ตามที่ได้ยินมานี่คือปู่เพิ่นอันคนศรัทธาหลาย
ศรัทธาหลาย
แล้วคนมีโชคหลายแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่น คนมีโชคหลาย
วันนี้เจก็เลยระลึกถึงเพิ่น
ระลึกถึงว่า
แล้วก็ฝันถึงเพิ่น
ก็ฝันถึงก็เลยคิดว่า
อืม
อยากมีโชคนำเพิ่นจักหน่อยจั่งซี้นะ <chuckles>
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไท เจ๊ตังพารวยนะคะ มาหาเจหมดก่อน เอาแม่ค่ะมาหาแม่ค่ะพี่น้อง
เอ้า
เอาจักหน่อยเนี่ยขายของสวัสดีจ้า
จ้า หวัดดีจ้า
อะไรสด มาหาเจ้า
<chuckles>
เจ๊มดแม่นบ่ค่ะ ขออนุญาตเด้อตั้งนี้ก่อน
เออ อยากอายกล้อง
ว่าอายแล้วเนาะ
<chuckles>
คุยกันธรรมดา อ่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้แอดมาแอดเจ๊ตังคนภูไทเนาะ
ครับ
พอดีว่ามาซื้อของก็เลยสอบถามเพิ่น
สำหรับวันนี้นะครับเจก็จะมีแนวทางในเด็กตัวใดนะครับสำหรับความฝันนะครับ
ว่า
ท่านผู้ชมไปตีความฝันนำกันนะครับ
ถือเลขบ่ว่าสั่นเพิ่นว่างวดที่แล้วฝันดีอยู่ แต่ว่าบ่ถือ
เฮ้อ บ่ได้ซื้อ
<laughs> แม่นว่าจ้า
บ่ได้ซื้อลืมซื้อคาแต่ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ผัดสิซื้อผัดลืมไปซื้อแต่อัน
อ๋อ ค่ะ
42
ค่ะ
บัดลืมซื้อจ้า
เจสวัสดีครับ
หวัดดีจ้า
เจละมุดนะครับ
จ้า
ครับ
ชื่อว่าจะได้ก็ค่ะเจ๊ละมุดบ่
จ้า
อ๋อเจ๊ละมุดนะคะ
ได้ยินข่าวว่า
พี่ย่าพี่ย่าพี่ก็ได้
ฝันแม่นแม่นนะครับงวดที่
เดี๋ยวฝากเข้าไปเออ
ก็
แล้วฝันแบบใดครับทำไมได้37ตรง
งวดที่แล้ว อั่นบัดสินอนตื่นขึ้นมาแล้วก็เลยขอว่าสินอนอีกจั่งซี้แหม
ๆครับ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลย อั่นว่าขอปู่เอ้ย อั่นบอกเลขแหน่เด้อบัดหลับตาลงผัดเห็นว่าทะเบียนรถคันใด
ครับ
ค่ะ
ผัดเป็นทะเบียนรถแฟนเจ้าของ
อืม
อั่นมันก็37นั่นล่ะของเลา
เอาเลยค่ะขายของก่อนค่ะ
ครับ แต่ตรงๆครับ
ขึ้นแหมเจ้าของ จะซื้อแต่แบบตรงตรงไปจั่งซี้มันก็เลย
อ๋อ
ผู้อื่นซื้อนำผัดถูกเจ้าของผัดซื้อบ่ค่อยถูกดอก
ครับ
ถ้าเว้าให้ผู้อื่นฟังนี่เขาจะถือ
แม่นเขาถูก
เพราะว่าปกติเจฝันนี่
เออ
ส่วนมากสิได้เลขฝันแม่นบ่ค่ะ
สิได้เลขฝัน
ค่ะ
แม่น
อืม
ส่วนมากได้ตีเอาหรือว่าเพิ่นบอกเป็นโตครับเจ
อั่นส่วนมากก็ อั่นให้ตีเอานั่นล่ะ
อืมครับ
อืม
กลับมาตีความฝันเอา
ให้
แต่ว่ามื้อมีมื้อหั้นมีงวดมื้อหั้นล่ะอั่นเพิ่นบอกให้เบิ่งในรถทะเบียนรถเจ้าของ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้มันก็ตรงอีหลีนั่นล่ะ 37บัด
โอ
ครับ
เจ้าของผัด้ฟ้าวนั่นฟ้าวนี่ผัดบ่เอา
ครับ
เพิ่นบอก
บ่ได้เอาบ่ครับถือว่าเรายังบ่มีโชคเนาะ
<chuckles> แม่นแม่น
ค่ะ
เจเนาะอ่ะแต่ว่าบอกน่ะฝันน่ะแม่นคักอยู่
อยู่ เออ
ครับ
ซุมอ้ายซุมหยังก็โทรมาถามดู๋อยู่ยามเลขสิออกจั่งซี้ก็ให้ตัวเพิ่นขอตัวเดียวก็ได้ก็บอกเพิ่นเที่ยละตัวมันก็เข้าเพิ่นก็ไปเอาตัวอื่นใส่ก็
อืม
ครับ
ถูกอยู่ห่าลางเที่ย
ครับ
อันงวดเมื่อกี้นี้ได้ตัวใดเนี่ยค่ะฟันนี่
งวดมึงหั้นนั่น ก็ได้เลข7แล้วก็ได้เลข6แต่ว่าหั้งใส่บ่เป็นเนาะ
ค่ะ
บัดไปถามทะเบียนมันผัด37อยู่หั้งบ่เอา
อืม
ค่ะ
ก็ได้ตรงๆเนาะเจเนาะ
อืม
ก็ได้ตรงตรงหั้นล่ะส่วนมากสิได้ตรงตรงอยู่
ครับ บ่ได้ตียากเลยงวดที่ผ่านมา 37ตรงๆ
แม่น ตรงตรง
ครับ
ค่ะ อืม
จ้า
อ่ะ ได้ตรงๆพี่น้องนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้เอา บางเทื่อมันก็ลืมเนาะ
มาเฮ็ดนำขายของขายหยังแหน่ลูกค้ามาจั่งซี้ล่ะมันลืมแต่ผู้อื่น
ครับ ครับ
อืม
เพิ่นเอานำเพิ่นก็ถูกอยู่
เพิ่นบ่ลืม
ส่วนมากเพิ่นบ่ลืมเนาะเพิ่นตั้งท่าสิซื้อเพิ่นก็ถูกจั่ง
เนาะ
ครับ
ซี้นะ
แสดงว่าเจฝันแม่นมาหลายงวดติดต่อกันหลายงวดนะเนาะ
ก็หลายอยู่
ครับ
มันก็แทบทุกงวดนั่นล่ะเพราะว่าอั่น
อืม
ช่วงหนึ่งดวงกับของเขาน่ะคือถูกติดต่อกัน4 งวด
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นถูกอยู่
อืม สี่งวดติดเลยนี่ครับ
อืม
4งวดติดอั่น
ปาด
ช่วงนั้นว่าดวงกับของขึ้นคือไดบุฝันเห็นหลักโฉนดอั่นก็อยู่เรือนแม่
ฝันแม่นครับ ครับ
ค่ะ
ย่างไปเบิ่งก็ออกหลักโฉนดเต็มๆเลยล่ะ
ออกอีหลี
ครับ
บัดเที่ยวรุ่นแม่บอกว่าอั่น แม่บอกว่า ไปเบิ่งอีกเด้อหลักที่สองว่าซั่น
ค่ะ
ก็พาหมู่ไปเบิ่งก็ออกตัวนั้นอีกก็ถูกอีก
ออกอีก ได้จักโตครับเจ
ค่ะ
สามน่ะแต่ว่าถือตัวโต๊ดแหมถือตัวถือกลับถืออันซื้อแบบว่ามันอันนี้
บอกครับ อื ม สามตัวแตกแต่ว่าเขาถือตัวโตด <laughs> มาได้
เออแต่ว่าถือ
อืม
ตรงๆ
ตัวท้ายมันอยู่งวดที่มันออกแต่กี้ก็โดนเนาะมันออก 94บ่โฉนดเราก็มันก็
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ถูกตรงอยู่
ค่ะ
ครับ
ป
งวดใดดวง
อืม
าด
มานี่ก็ถูกอยู่แต่ว่างวดใดดวงบ่มาก็บอกแต่คน
แต่ว่าถือสี่งวดติดก็บ่ธรรมดาเด้
เออถูก 4 งวดติดอยู่ช่วงอันนั้น
บ่ธรรมดา แม่นอยู่ครับ
สามตัวก็เคยแตก
อืม
อืม
ถูกอยู่
ค่ะ
ถือว่าเป็นคนฝันแม่นเนาะครับเนาะ
ก็ถือว่าก็ว่าก็ของฝันแม่นอยู่นั่นล่ะแต่ว่าหั้งจั่งใดล่ะเนาะ
ส่วนมากจะฝันต่องวดหรือว่าไกลๆมือ
บางเที่ยก็ใกล้มื้อบางเที่ยก็รอๆอีกจัก2-3อาทิตย์จั่งซี้
ครับ
อืม
สิเลขสิออกจั่งซี้ฝันจั่งซี้แหม
อืม อ๋อครับ
อันนี้เว้าถึงงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องค่ะ
อืม
งวดที่ผ่านมาคือฝันนี่มันได้ไปแบบ73เนาะเจเนาะ
อือฮึ อืมถูกอั่นฝันเห็น 37 งวดที่แล้ว
ฝันได้ 73 อ๋อ 37
บ่ได้ตียากตรงๆ
ค่ะ
ครับ
ตรงๆ
<laughs> เออเป็นคนฝันแม่นนะครับ
เจละมุดคนฝันแม่นบัดนี้งวดนี้เด้เจ ฝันละไป
งวดนี้บ่
ค่ะ บอก FC เนี่ย
ก็
เว้าจังซี่ FC เพิ่นก็สิอยากรู้จัก
งวดนี้ก็บ่ทันได้ปานใดดอกแต่ว่าก็
ค่ะ
รอๆจักหน่อยพู้นล่ะก็สิฝันอยู่ดอก
อืม แต่ว่าหากยังบ่ฝันสิบ่
ฮะ
แต่ว่าหากยังบ่ฝัน
คันยัง
เพิ่
หรือว่าฝัน
บ่ฝัน
นฝันแล้วเพิ่นว่า
แล้ว
ฝันอยู่มันบ่ทันได้ชัดแหม
ยังบ่พักใจ อ่ะลองเว้าจักหน่อยให้
อ๋อ
FC ฟังแหน่เพื่อเพิ่นได้ตัดสินใจไปหยิบลอตเตอรี่ไว้จังซี่แม่เจ้ครับ
เธอเพิ่นตีเธอเพิ่นตีซอยบ่ อ๋อ
ก็ฝันเห็นแต่อั่น
ค่ะ
งูนั่นนะอั่น
ฝันว่าจะไดคะ
บาง บางมื้อก่อนมื้อหนึ่งอะ
มื้อเลขออกซั่นบ่หลังเลขออกบ่
บ่มื้อหลังหลังไปอีกพู้นน่ะ
วันที่17
อืมก่อนพู้นก็ฝัน
ค่ะ
ฝันหลายเนาะก็ฝันเห็นงูเห็นหยังไปจั่งซี้นะเห็นงูมันลอยไปนำหนองน้ำจั่งซี้นะ
อืม ค่ะ
ก็เลยบ่ได้สนใจดอก
อ๋อ ฝันเห็นงู
<laughs> ก่อนเลขสิออกพู้นน่ะ คันมื้อเลขสิออกก็จั่งฝันว่าได้เบิ่งท้ายรถนั่นล่ะ
แต่ว่างวดนี้แหมงวดใหม่วันที่1
งวดใหม่วันที่ 1นี่ติ
ตุลานี่ FC เพิ่นว่าอันงวดนี้ฝันไปฝันต่องวดหรือยังหรือว่ายังบ่ฝัน
เห็นบ่
หรือว่ามีเลขมักบ่สินะคะ
เออ
ค่ะ
ก็บ่ทันได้ฝันดอก เป็นบ่ทันได้อันนี้ปานใด
มันไก่เนาะ
<laughs> มันใกล้อยู่
มันจ่อโพดเนาะ
มันจ้อ
อ๋อพี่น้องนะคะก็คือเจ๊เพิ่นยังบ่ฝันนะคะ
เออ แม่น
แต่ว่าถ้าแม่นว่าฝันนี่สิขออนุญาตมาตามให้ FC เบิ่งเนาะนะคะ
แม่นก็ตามได้อยู่
ถ้าฝันเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ฝันก็สิเว้าสู่ฟังดอก
จ้า
ผู้ตีเป็นก็ไปตีเอา
เดี๋ยวถ้ากายมานะคะ พี่น้องเดี๋ยวคันแอดได้กายมาทางพี่เดี๋ยวจะมาถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นฝัน
อืม
บ่ล่ะเพิ่นฝันได้ตัวใด
ที่ว่าฝันเห็นงูนี่ฝันต่องวดเลยบ่ครับ
เป็นเลขหยัง
เพิ่งจะฝันบางอัน มื้อคืนนี่ล่ะ
เมื่อคืนนี่เอ้า
แม่น
เมื่อคืนนี่มันกับต่องวดตัวครับฝันต่อหางเลข
บ่ จักแหล้วจักต่อบ่ต่อข้อยก็บ่รู้จัก
ครับ
<laughs> ข้อยก็ฝันมื้อคืน
อืม
โอ
เอาเว้าความฝันให้
นี่ล่ะ
้
ฟังใหม่หน่อยเจ๊ฝันว่าจั่งใดก็ครับ
ฝันว่าเห็นงูมันหลายตัวจักจั่งใดดอกมันแล่นไปในนำน้ำจั่งซี้แหม
ครับ งูตัวใหญ่บ่
ก็บ่ใหญ่ดอกเป็นฝูงๆจั่งใดดอก
อืม
คือจั่งเจ้าของ
งูหลายตัว นับบ่ได้บ่
แม่บ่นับบ่ได้มันหลาย
อ๋องูนับไม่ถ้วน
มาหลายโต ครับ
<laughs> มันเป็นคือจั่งพายุเข้านั่นล่ะมันก็เลยเป็น
ครับ
โอ
งูแล่นจั่งซี้แหมก็เลย้บ่ทันได้
ครับ
อย่าคืองูน้ำท่วมนี่ล่ะ
เออๆนั่นล่ะ
คือป่าขอนเจน่านี่
แม่นเออเป็นจั่งซั้นเป็นงูหลายๆตัวจั่งซี้แหม
<laughs> งูหลายๆตัวงูนี่
ครับ ปกติเจ๊ถ้าฝันเห็นงูเคยตีความฝันบ่
ช่วงมื้อหั้นนี่ฝันเห็นงูฝันว่าอ้ายมาฆ่างูให้เนาะอ้ายผู้ชาย
ครับ
ค่ะ
ครับ
มาฆ่างูให้ ก็เลยตีบัดเจ้าของฝันเห็นงูฝันว่าแต่เลขเจ็ด
ครับ
ก็ตี 77แต่ว่ามันหั้นไปออก67
อ๋อ โอ
อืม้
หั้นนะ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ถ้าฝันเห็นงูแบบนี้ ถ้าแม่นว่าเจ้ให้ตี เนี่ยที่ว่าฝันเห็นงูหลาย ถ้าแม่นตีแบบคร่าวๆให้ FC ก่อนเนาะ ยังบ่ชัดเจนดอกเนาะ
อืม แม่นยังบ่ชัดเจน
ถ้าว่าชัดเจนเนี่ยตีแบบไว้ก่อนมันสิตัวใดเจ้
ตีไปก่อนถ้าเป็นก็สิ มีเจ็ดอยู่นั่นล่ะหรือจั่งใดนี่ล่ะเนาะแต่ว่าถ้างูยามใดมันก็สิมีเจ็ด
อ๋อ ที่แน่ๆจะมี7
ครับ
แต่เก่าถ้าฝันเห็นงูยามใดเจ็ดมันก็สิมากับหนึ่งจั่งซี้แหมถ้าเห็นงูเห็นน้ำจั่งซี้แหม
ครับ
มันก็สิมีเจ็ดมีหนึ่งมี
อ๋อ
ครับ
หนึ่งมีเจ็ดจั่งซี้แหม
เป็น 71สิเนาะครับเนาะ
ประมาณนั้นล่ะ
ครับ
งูนี่ตีเป็น7น้ำนี่ตีเป็น1บ่เจ้อ๋อ
แม่น ถ้าน้ำในใจเจ้าของจะตีเป็นแต่หนึ่ง
ตีคือกันอยู่เนาะครับเนาะ
แต่ว่าคนส่วน
<laughs>
<laughs>
มากก็จะตีน้ำเป็น1อยู่แล้ว
อ้าว
งูเป็น7อยู่แล้ว
ตีคือกันอยู่ครับงูก็
เออ
แสดงว่าตีคือกัน
เป็นเจ็ด อ่ะสำหรับความฝันของเจ๊
ค่ะ
เออ
ละมุดนะครับ
เขียนวันที่นะ
เพิ่นกตีจากความฝันนะครับเป็น71
เขียนวันที่ไปเลย
นะครับเนาะ
เพราะว่าอันนี้เป็นฝันที่แบบว่าเจ๊บอกว่ายังบ่มั่นใจ แต่ว่าหาเล่าให้ฟังซะก่อนเนาะ
อืม แม่น
แอดมินก็จับจูดโพดพี่น้อง
จับแม่นอยู่ <laughs> บ่ได้ตั้ง
<laughs> บ่ได้ตั้งตัว
อีกอย่างก็เดี๋ยวมาตามเจละมดเป็นครั้งแรกนะครับ
จ้า
ก็ได้ยินข่าวว่าเจละมดท่านฝันแม่นฝันอันนี้ก็เลยมาตามตัวเลขแนวทางให้ FC นะครับ
เขียน ID ไลน์ให้แนะนำให้เรียบร้อยค่ะ เขียนให้ FC ดู
คุยกับเจ
เขียนให้ FC ดูนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขเนาะเจเนาะ
จ้า
สรุปแล้วที่เจ๊ฝันนะคะน่าจะเป็นวันที่17ป่ะเจ
17ประมาณ 10ก็ 17น่ะมื้อ
17 เอ้า
ฝันต่อหางเลข
คืนนี่ล่ะ
17คือตรงกันกับวันที่แท้
มื้อคืนหรือมื้อวานวะ มื้อวานแหม
เมื่อวานก็ 17มื้อนี้
ครับ
16 หรือ17วะมื้อวาน
10 โอ้มื้อนี้ 17เมื่อวาน 16
มื้อคืนว่าไงคือมื้อคืนนี่แหม
อ๋อเมื่อคืนนี่
มื้อคืนตอนตี 1ตีหยังนี่แหมเพราะว่า
ครับเป็น
ฝัน
นอนเที่ยงคืน
17 เลยครับ
ต่อหางเลข
เป็นถือว่าเป็นที่
เพราะว่ามื้อคืนเฮ็ดข้าวต้มนะเฮ็ดข้าวต้มแล้วมันก็
เป็นวันพระนะ
อันเฮ็ดข้าวต้มแล้วก็ประมาณเที่ยงคืนจั่งได้นอนเนาะเที่ยงคืนกว่าจั่งซี้แหม
ฟาดฝันคืนวันพระได้หนิเจ้าพ่อเจ้าเห็นงูเนาะ
มันก็เลยอั่นนอนไปนอนมาก็เลย หรือว่าเจ้าของนอนดึกก็บ่แน่ใจแต่ว่าก็ฝันไปจั่งซั้นนะ
ค่ะ แต่ว่า ฝันเห็นงู
แม่น
ฝันต่อหางเลขแล้วก็ฝันวันพระ
แม่นฝันเมื่อคืนในช่วงตี 1นี่นะตี 1ตี
ฝัน วันพระ
2 เจ้าของหลับพอดี
แล้วก็ ค่ะ เจเพันตี7117
จั่งว่า ประมาณนั้นล่ะ
ค่ะ
ก็ไว้เป็นแนวทางไว้เนาะ
พี่น้อง
บ่เป็นแนวทางซื่อๆ
เจเนาะ ครับ
<laughs>
เดี๋ยวถ้าโมแน่นะครับใกล้มือเจเพิ่นอาจจะฝันอีกเดี๋ยวจะมาตามตัวเลขแนวทางความฝันของเจละมดให้อีกเทื่อนึงนะครับ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวดูตัวเลขก่อนนะคะ
จ้า
ตัวเลขอันนี้จะเป็นให้แนวทางไว้ก่อน
เพราะว่าฝันต่องวดส่วนมากเจถ้าฝันต่องวดมักจะแม่น
เดี๋ยวใกล้ๆวัน
จั่งว่าตัวใดก็ไปตีเอาอั่นผู้ตีเก่งเนาะ
ครับ ครับ
<laughs>
อายุ
กตีคือกันนะครับ
เท่าไหร่คะเจ๊
อายุบ่47
ครับ
เนี่ย40เอาลงแน่บ่แน่ได้มันออกอายุได้บางเทื่อ
คือจังใหญ่เน่าเนาะ
เอ้ยยายเน่าฝันเห็นอันอีหยังเกาะ
<laughs> ออก 62
แต่ว่าอันบ้านเลขที่เนี่ยก็ออกดีอยู่นี่89นี่
บอก
ครับ
อ่ะ
เอาบานเลขที่พร้อมเนาะ
เอา 89กับ47
47กับ89นะครับ47คือเป็นอายุของคนฝันเจละมดนะครับอายุ47ปีนะครับบ้านเลขที่89
ค่ะ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ให้เป็นแนวทางนะคะ เป็นความฝันนะคะ ก็ให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเจเนาะ
จ้าจ้าจั่งว่า
เพราะว่าเป็นการเล่าฝันซื่อๆ
เป็นการเล่าสู่กันฟังไปซื่อ
ค่ะ <laughs>
ถือว่า FC เพิ่นมารับชมคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่าเจละมดปล่อยครั้งแรกนะครับเป็นความฝันนะครับ
ๆ <laughs> จ้า จ้า
ก็ถือว่าเป็นคนฝัน
หาเที่ย
เจโซ่ให้แน่
แม่น
หาเที่ยอั่นเพิ่นโชคเพิ่นหมานก็ขอให้เพิ่นโชคโชคหมาน
ครับ ครับ
ให้โชคๆมันๆสุข
ๆร่ำๆรวยๆ
ถ้าเพิ่นโชคดีนำคอยมาเอาเบอร์โทรเจเนาะครับเนาะเพื่อ
สุขคน
FC เพิ่นใจดีนะครับมีน้ำใจ เพิ่นอาจจะ
จ้า
อยากเฮ็ดบุญนำ
เฮ็ดบุญนำจังซี่ไหมครับเจ
จ้า
ครับเดี๋ยวคอยติดตามเบอร์เจด้วยครับเด้อขอให้โชคดีนะครับงวดแรกของเจละมดนะครับ
จ้า ขอให้โชคดี
ครับ เจเพิ่งกตีให้ง่ายๆนะครับงูเป็น7นะครับน้ำเป็น1 7 1 1 7นะครับสำหรับเลข47นะครับเป็นอายุของเจละมดนะครับ89เป็นบ้านเลขที่นะครับกับพิจารณาไว้ด้วยครับเด้อ
ค่ะ ค่ะพี่น้องคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางนะคะของเจละมุดนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ผู้ใดเข้ามาก็เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินแน่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับท่านใดยังบ่มีดวงบ่มีโชคแอดมีของดีนะคะ มาฝาก FC นะคะ เป็นของดีจากหลวงปู่ศิลา เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ